สวัสดีค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้คุณแม่ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของคุณแม่วันนี้เป็นขนมปังปิ้งนะคะ เป็น English breakfast นะคะ คุณแม่ก็บางทีก็แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็เป็นขนมปังปิ้งบ้างนะคะ บางทีก็เป็น porridge นะคะ porridge คล้ายๆเหมือนข้าวต้มอะค่ะ แต่มันไม่ใช่ข้าว มันเป็นจากอะไรคุณแม่แบบคุณแม่จำไม่ได้แล้วนะคุณแม่ก็ไม่ได้ดูนะคะพ่อแฮร์รี่เขาชอบกินนะคะ porridge แล้วก็ ไอ้บางทีก็เป็นซีเรียลบ้างนะคะ เป็น มูสลี่อย่างเงี้ยค่ะกินกับนมนะคะ กับผลไม้ ผลไม้สด ผลไม้แห้ง ผลไม้อบแห้งนะคะ อันนี้คุณแม่ก็เจียวไข่อยู่นะคะ ไข่ก็จะเป็นเหมือนเป็นออมเล็ตนะคะ ร้อน bean นะคะ baked bean เอามาจากเอาออกจากไมโครเวฟแล้วมัน <laughs> ร้อน ราดกับขนมปังปิ้งทามาการีนแล้วนะคะ อันนี้ อาหารเช้าของคุณแม่ก็ง่ายๆนะคะ แต่ละวันก็แบบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่วัน บางวันก็เป็น มูสลี่นะคะ กินกับนมกับผลไม้นะคะ บางทีก็ เป็น toast บ้างนะคะ toast บางทีก็ไอ อะไรนะ porridge นะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะกินแบบนี้นะคะ ราดไอตัว อะไรนะ baked bean นะคะ ไข่นะคะ ไข่แบบว่าออมเล็ต กินอันนี้วันนี้กินข้าวเช้าคนเดียวนะคะ แฮร์รี่เขากินไปแล้ว แฮร์รี่เขาจะกินเป็นซีเรียลนะคะ กับนม ก็เดี๋ยวเอาผลไม้ให้เขา แทนแทนนี่นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของคุณแม่นะคะ แทนแทน English breakfast นะคะ มีไข่นะคะ ไข่ออมเล็ตนะคะ ค่ะ แล้วก็ baked bean แล้วก็ ขนมปังปิ้งนะคะ ค่ะ มาเตรียมผลไม้ก่อน วันนี้คิดว่าถ้า อะไร ฝนก็ตกด้วยนะคะ คงไม่ได้ออกไปไหน คุณแม่กำลังจะเตรียมผลไม้นะคะ วันนี้มีผลไม้แบบว่า ไม่หลากหลายนะคะ มีองุ่น มีส้ม แล้วก็แอปเปิล แล้วก็อะไรอะ กล้วยนะคะ เพราะว่า วันก่อนที่คุณแม่ไปตลาดแล้วผลไม้ที่ซื้อมามันหมดแล้ว แล้วยังไม่ได้แบบว่าไปอีกนะคะ ไปในเมืองอีก แล้วอันนี้เราซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ มันก็แพงนะคะ แล้วก็มันก็แบบ มันก็ไม่สดแบบเหมือนเราไปซื้อที่ตลาดด้วยนะคะ เหมือนเราไปซื้อที่ตลาดทุกวันจันทร์นะคะ ไอ้ breakfast ของคุณแม่มันจะเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> คุณแม่ไม่ได้เตรียมผลไม้ก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่เตรียมอะไรอะ คุณแม่เตรียม toast ก่อนเนาะ เตรียม breakfast ก่อน จริงๆน่าจะ เตรียมผลไม้ก่อน จะได้แบบว่ามันไม่เย็น เตรียมถ้วยนะคะ พอดีว่าตอนแรกคุณแม่ว่าจะกินไอ้ muesli นะคะ แต่ทีนี้คือคิดไปคิดมามันมี baked bean อยู่ที่ว่าเปิดมันก่อนนะคะ ก็เลยไม่อยากจะแบบว่า เดี๋ยวมันจะเสียก่อน ก็เลยเปลี่ยนเป็นกินแบบว่าไอ้ breakfast ดีกว่า กิน toast ของแฮร์รี่เขาคุณแม่จะปอกเปลือกให้เขานะคะ แอปเปิลเขาไม่กิน เขาจะไม่กินเปลือกแอปเปิลนะคะ ปกติคุณแม่จะ แอปเปิลเนี่ยแม่จะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ แม่ก็จะแช่ด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ให้มันดำเนาะแต่นี่คือเราแบบว่า เราคุณแม่รีบนะคะ ก็แบบว่าเราทำเสร็จแล้วก็แบบกินเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเราเตรียมไว้แล้วกว่าเราจะได้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนยังไม่ได้รีบทานข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็จะแช่น้ำเกลือนะคะนิดนึงให้มันแบบว่ามันจะได้ไม่ดำเนาะ ทาน ผลไม้ค่ะ อาหารเช้าของคุณแม่เย็นแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้แบบว่ามัวแต่รอปอกผลไม้นะคะ มันก็เลยแบบจะเย็นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ไม่ซีเรียสกับอาหารเย็นๆนะคะ คุณแม่กินได้ตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปทานข้าวเช้านะคะ ไปนั่งทานข้าวเช้ากับแฮร์รี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ